Hello Hawaii สวัสดีค่ะ ก็ฮาวายก็ เคยเคยลงเอาไว้นะว่าฮาวายจะหายไปพักหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ฮาวายมีความสับสนในใจค่อนข้างที่จะเยอะนิดหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่มีความสุข อยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่า ความสุขนั้นน่ะแน่นอนนะ มันมีเรื่องต้องคิดนะคะ แล้วก็ฮาวายเนี่ย จะต้องย้ายเมืองอยู่ ด้วยความที่เป็น ความคิดของตัวเองอะนะคะ แล้วก็ฮาวายก็ลบคลิปไปเยอะมาก อย่าตกใจนะ เป็น สองร้อย คลิปเลยนะ คลิปยาวอะนะคะ ซึ่ง ฮาวายเก็บไว้เฉพาะ เอ่อ คืออย่างนี้ค่ะ คนเราเนี่ยมันมีช่วงสับสนในชีวิตนะคะ แล้วเราได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่า มันยังไม่ใช่ นะ เวลาเรามาไม่ถูกทางแล้วเนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราจะเดินต่อไปทำไมอะไรทำนองนี้นะคะ วันนี้เนี่ยฮาวายก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะว่า ฮาวายยังมีความสุขดีนะคะ แล้วก็ความจริงแล้วเนี่ย คลิปต่อไปฮาวายคิดนะว่าคงเจอที่ domestic airport นะคะ เป็นสนามบินภายในประเทศที่จะบินไป อีกที่หนึ่ง แต่ฮาวายขอเก็บเอาไว้ก่อนนะคะว่าเป็นที่ไหนนะคะ แล้วก็ฮาวายจะพยายามอัปเดตนะคะ จากวันนี้เป็นต้นไป ก็คงจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็ฮาวายก็คิดถึงเพื่อนๆเสมอเลยนะคะ และฮาวายขอบคุณมากๆเลยสำหรับ direct message นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram หรือว่า Facebook เนี่ยฮาวายไม่ได้ลงอะไรเยอะนะคะฮาวายอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอ่อ direct message เข้ามานะคะ ว่าเป็นยังไง บางคนบอกว่าทำคลิปอะไรมาเหอะ ดูหมด อันนี้มัน มันดีใจมากเลยนะ แล้วก็ ฮาวายก็เหมือนกันนะฮาวายก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ย ดีจังเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าฮาวายยังยังเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะ ก็ยังมีคนที่ ติดตามแล้วก็ห่วงใยจริงๆอ่ะ แล้วก็ฮาวายบอกได้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะทำคลิปอะไรนะ แล้วถ้าคุณเป็นเพื่อนกับฮาวายเนี่ยฮาวายไปหาเสมอนะ แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงเยอะๆ มีคนติดตามเยอะๆนะคะ ฮาวายก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปคอมเมนต์เท่าไหร่ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคอมเมนต์เขาเยอะมากเลยเป็นพันคอมเมนต์น่ะ แล้วแค่เขากดหัวใจเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรู้ไว้ก็แล้วกันว่า อย่างน้อยๆเนี่ยฮาวายก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับยูทูบเบอร์ที่แบบว่ามีความโด่งดังแล้วนะคะ มีคนติดตามเยอะมากๆ แล้วบางคนบางท่านเนี่ยฮาวายได้มีโอกาสได้ได้ส่ง message กันว่าเออติดตามเสมอแล้วเขาก็มาติดตามเราแล้วฮาวายก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะกับ กับชีวิตมันเรียบง่ายเกินไปอ่ะถามว่าชีวิตฮาวายมีดราม่าไหมมันมีแน่นอนนะคะดราม่ามันมีกันกับทุกชีวิตนะคะแต่ว่าฮาวายไม่สะดวกที่จะถ่ายทอดดราม่าของฮาวายนี่เป็นดราม่าแบบ มดกัดท่านเองนะคะซึ่งเจ็บๆคันๆเล็กๆนิดหน่อยท่านเองไม่ได้เยอะอะไรนะคะแต่ว่า ถามว่ามันเป็นอุปสรรคไหมมันเป็น แล้วก็มีหลายๆคนถามว่าเป็นโสดจริงไหมเป็นอะไรจริงไหมฮาวายบอกตามตรงเลยนะว่าฮาวายอยากอัปเดตตรงนี้มากเลยนะคะฮาวายก็ไม่ได้อยากจะเป็นโสดอะไรนานหรือว่าเอ่อไม่มีเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ใจอะไรอย่างเงี้ยฮาวายลอง อย่าคิดว่าลองเลยดีกว่าคิดว่าทำเลยดีกว่า หลายครั้งมากนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันจูนกันไม่ได้มันไม่ไปตามทำนองเดียวกัน ฮาวายเห็นหน้าตาเป็นคนที่อาจจะแบบหวานๆยิ้มหวานๆคิดบวกนะคะแต่ว่าฮาวายเนี่ยชอบผจญภัยมากๆเลย ยังยังชอบที่จะปีนต้นไม้อยู่นะชอบกางเต็นท์มากๆเลยนะชอบไปอะไรเงี้ยแล้วเราไปเจอกับคุณชายคุณชายก็ประมาณว่าแบบนะลำบากไม่ได้เดินป่าไม่เป็น ขึ้นเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าชีวิตฮาวายมันได้ดำเนินมาถึงจุดทางแยกอีกแยกนึงอีกแล้วนะคะเราก็ต้องมาดูตัวเองว่า เอ่อสิ่งที่เราทำอ่ะมันมีความสุขจริงไหมแต่เรื่องรักธรรมชาติอ่ะมันรักอยู่แล้วแต่ว่าในอนาคตนะมันจะเป็นรักธรรมชาติแบบไหนมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะแล้วเรื่องเมืองไทยนะคะหลายๆท่านเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะมีตั้งแต่ภาคเหนือมาเลยกว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตกภาคกลางภาคใต้ ชวนฮาวายทานข้าวชวนฮาวายไปเที่ยวบ้าน ถ้าฮาวายมีโอกาสนะฮาวายยังเป็นโสดแบบไปไหนก็ได้อยู่แบบนี้นะ ฮาวายไปแน่ แล้วก็ฮาวายก็ จะไปทำคลิปด้วยนะคะว่า มิตรภาพของยูทูบเบอร์ของโลกโซเชียลมีเดียที่ดีๆมันมีจริงแล้วมันก็มีจริง มากๆแล้วมันก็มีคุณค่าทางจิตใจอ่ะคุณค่าจิตใจแบบไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณป้าหลายๆคนฮาวายไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อได้นะคะหลายๆคนฮาวายคิดว่านะเอ่อถ้าฮาวายพูดไปเนี่ย หลายๆท่านเข้าใจว่าฮาวายพูดถึงท่านไหนนะคะแต่ว่าถ้าฮาวายจะ list ชื่อมาเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ครบนะจะน้อยใจแล้วก็โกรธนะคะ ฮาวายขอขอบคุณมากกับ คุณป้าคุณยายคุณเพื่อนนะคะและทุกๆคนนะที่มีคำพูดที่น่ารักมากนะคะแล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นนะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเลยแต่สามารถทำคลิปออกมาได้ตัดต่อเองได้วางกล้องเองได้นะคะฮาวายรู้สึกภูมิใจในตัวคุณย่าคุณยายคุณพี่คุณป้าคุณเพื่อนทุกคนเลยนะคะที่ได้ออกมาทำคลิปแสดงความสามารถนะไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าว ทำสวน พาหมาพาแมวเที่ยว ล้างรถ คือมันมีหลายคลิปมากที่ฮาวายรู้สึกว่า ไม่รู้นะฮาวายสนุกไปด้วยอะ แล้วยิ่งคนที่มาหาฮาวายทุกคนนะคะฮาวายกลับไปหาทุกคนไม่ว่าคนคนนั้นจะพูดภาษาอะไรด้วยฮาวายไปหมดเลยนะแล้วก็มีความสุขมากๆถ้ามีโอกาสแบบอย่างวันเนี้ยวันวันว่าง แล้วฮาวายก็คิดว่า เออเราควรที่จะมาอัปเดต ว่าชีวิตเราเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่า ทำคลิปออกมาเหอะ อะไรก็ดู แต่ความจริงแล้วนะฮาวายก็อยากจะแบบเริ่มต้นว่าชีวิตเราได้เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยความจริงมันไม่ต้องลบหรอกแต่ว่าฮาวายก็ลบไปแล้วอะไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็คือว่า ก็อยากจะไปถึง airport แล้วก็ไปอัปเดตนะคะ ที่ แอล เอ เอ็กซ์ Airport นะแล้วเวลาไปถึงตรงโน้นบรรยากาศของ Airport ของ เอ่ออเมริกานั้นเป็นยังไงบ้างมีการอัปเดตมีร้านเปิดเยอะมากไหมแต่ก่อนเนี่ยร้านคือปิดหมดเลยนะช่วงโควิดเนี่ยฮาวายก็ยังบินไปที่นิวยอร์กอยู่นะคะบินไปหลายครั้งด้วยแต่เสียดายจังเลยนะไม่ได้มาแชร์อะไรเพื่อนๆได้ดูเพราะตอนนั้นเนี่ยโหมันมีความสุขสุดเหวี่ยงจริงๆสนุกมากเลยแต่คราวนี้ ฮาวายจะอัปเดตจริงๆนะคะว่าชีวิตฮาวายที่มีความสุขจริงๆแล้วและที่ฮาวายอยากทำนั้นเป็นยังไงนะคะแล้วก็กับใคร และในวันนี้นะคะฮาวายก็ มาหาเพื่อนๆให้หายคิดถึงนะคะฮาวายคิดถึงเพื่อนๆนะแล้วก็ฮาวายยังไปหาเสมอนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำคลิปอะไรออกมานะคะเพื่อนๆบางคนเนี่ยเปิดเพลงร็อกด้วยร็อกซึ่งร็อกเยอะมากนะคะแล้วก็เสียงเบามากนะคะฮาวายก็ พยายามแบบ ฟังจนจบนะคะแล้วเพื่อนๆทุกคนที่พูดภาษาถิ่นหลายภาษาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหนือ อีสานตะวันตก ภาคกลางภาคใต้นะคะฮาวายเรียนและศึกษาจริงๆจากเพื่อนๆทุกท่านจริงๆนะคะแล้วก็ฮาวายก็ได้เปิดโลกทัศน์ด้วยแต่ก่อนฟังแล้วงงแล้วมึนมากตึบมากนะคะขอบคุณที่ช่วยแปลด้วยนิดนึงนะบางคนก็สำหรับเขาก็บอกว่าสำหรับน้องฮาวายสำหรับคุณฮาวายนะคะตรงนี้นะเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับฮาวายนะ อันนี้แปลว่าอย่างนี้บางคำไม่เคยได้ยินจริงๆแล้วขอบคุณมากที่แปลให้ฟังนะคะแล้วก็ มันเป็นการศึกษา โดยที่เราพัฒนาโดยไม่รู้ตัวนะคะตอนนี้นะคะฟังภาษาอีสานแบบลื่นไหลมากเลยนะแล้วก็ฟังภาษาเหน่อๆแล้วฟังแล้วแบบ น้องๆเพื่อนๆน่ารักมากเลยนะคะที่ ถ่ายทอดอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางบางคลิปอ่ะ คุณอาจจะเป็นแบบคุณคิดว่าคุณแค่ตกปลาคุณอาจจะไปจับกบ คุณอาจจะไปแค่ดูน้ำไหล พาแมวเที่ยวพาหมาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อเลี้ยงไก่เก็บไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นคลิปที่มีคุณค่ามากและขอบคุณมากๆเลยที่มาแชร์กัน และในวันนี้นะคะฮาวายก็เป็นฮาวายคนเดิมเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ายังอาจจะสับสนในชีวิตนิดนึงนะคะแต่ว่ายังมีความสุขเหมือนเดิมยังยิ้มได้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆวันนี้ฮัลโหลฮาวายนะคะก็มาอัปเดตค่ะแล้วก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะยังไงวันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะรักษาสุขภาพจิต รักษาสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะที่ฮาวายกำลังทำอยู่นะรักตัวเองให้มากๆนะคะก่อนที่จะไปรักคนอื่นไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ